คุณพีคเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เธอ โดนไล่ออกแล้วนะ รอบเนี้ยท่านประธานเป็นคนไล่เธอออกเองเลยล่ะ
ทำไมต้องไล่ฉันออกด้วยอะคะ
ยังจะกล้ามาถามอีก เมื่อคืนเธอทำอะไรลงไป รู้อยู่แก่ใจนะ
ค่อยๆเดินครับ
อ้าวจุ ทำไมถึงได้เมาขนาดนี้เนี่ย
อ๋อพอดีว่าเขาเมามากเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ เขานั่งนะครับผม
โอ้ย
ค่อยๆนั่งครับ
ปล่อยฉันฉันไหว
นั่งเลยครับนั่งตรงนี้ได้เลยครับ
ตั้งสติหน่อย
โอเคไปกันนะครับ
เดี๋ยวก่อน นั่ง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 
นั่งเหรอครับ
ฉันน่ะ มีความลับเกี่ยวกับท่านประธานปุณมาบอกให้ฟังด้วยนะ
ความลับ ความลับอะไรของเธอ
ก็ ท่านประธานปุณเขา แอบชอบฉันด้วยแหละ
แอบชอบกัน
นายพูดมาสิ ที่นายให้ฉันอยู่กับนายทั้งวันทั้งคืนจนฉันไม่มีเวลาส่วนตัวเลยเนี่ย นายแอบชอบฉันใช่ไหมล่ะ
คือผม
แอบชอบฉันก็พูดมาสิ ถึงนายจะทำตัวแก่นะ แต่ว่านายอ่ะมีเงินไง ฉันไม่ปฏิเสธนายหรอก
จุ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอห้ามดื่มอีก เข้าใจไหม
เธอ ทำตัวเองแท้ๆ ทีเนี้ยรู้แล้วใช่ไหม รู้แล้วก็รีบเก็บข้าวเก็บของออกไปจากบริษัทนี้ซะ
ฉันก็แค่เมาแล้วก็รั่ว ถึงขั้นต้องไล่ออกกันเลยเหรอคะ ก็ได้ ออกก็ออก ประธานใจแคบแบบเนี้ย ฉันไม่เสียดายหรอก บอส
ประธานใจแคบงั้นเหรอ คุณก็ลองนึกดูอีกทีนะ เมื่อคืนเนี่ย คุณทำอะไรลงไปกันแน่ กลิ่นตัวหอมเหมือนกันนะเนี่ย เธอฉีดน้ำหอมเลยเหรอวะ
หอมใช่ไหมล่ะ น้ำหอมเนี่ย เป็นสูตรลับของฉันเลยนะ
นี่คุณทำผิดกฎแล้วนะ
ก็เป็นเพราะนายนั่นแหละ นายอ่ะใช้ฉันทำงานทำงานทั้งวัน เพื่อนฉันอ่ะก็ถามว่าเมื่อไหร่แกจะแต่งงาน
งั้นเอางี้ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจัดงานแต่งให้เลย ดีไหม
ดีสิ นายอ่ะใช้ฉันทำงานเยอะดีนะ งั้นเรื่องแต่งงานอ่ะนายก็เป็นคนจัดการไปเลย
พูดแล้วห้ามคืนคำนะ เป็นถึงขั้นคุณผู้หญิงแล้วเนี่ย คงไม่เหมาะกับตำแหน่งเลขาหรอกมั้ง